สวัสดีครับพี่น้อง
หรือยัง คนงาม สาวลูกสอง
ไลฟ์สดสิ
ไม่ได้ไลฟ์มาให้หยิบป้อน
ไม่
อ้าว กินเลย อร่อยไหม สวัสดีค่ะพี่ส้มป๊อก กินข้าวยังคะ
ยัง แต่ว่าซื้อมาตุนไว้แล้วค่ะ
โอเค เอามากินด้วย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ สิพาไปส่องเด้อพี่น้อง ส่องเบิ่ง ส่องเบิ่งแต่ละเต็นท์ก่อน อยู่ไหนนะ สวัสดีค่ะ
ช่องนี้ครับนี่
ช่อง โอ้โห วันนี้
อัพได้จักหน่อยครับ เพราะว่าเมื่อวานนี่ตากฝน ผมมีสเปรย์
เป็นไง
มีสเปรย์ครับมื้อนี้
คือบ่ปลุกมื้อเช้า มื้อคืน มื้อวาน
ฮะ
ตื่นจักโมงจักยาม
เอานี่ตื่นเที่ยงกว่า
ข้อยตื่นบ่ายโมง
เสียดีบ่
เออ ตื่นขึ้นมาบ่ายโมง จับโทรศัพท์พอดี
ออกมาก่อน
ไผสิกล้าไปเคาะ
จับโทรศัพท์พอดี บ่ายโมงพอดี แม่มึง ฟ้าวอาบน้ำ
เสีย
ออกมาเลย
เสียเงิน
บ่เสีย
ไอ้ขวัญปลุกกูผมตั้งแต่พุ่น แต่ว่าผมก็บ่ตื่น
บักขวัญตื่นแต่ 10 โมง
ตอนแรกตื่น 10 โมงแล้ว ก็เลยว่า โอ้ย อีกชั่วโมงเดียวนอนต่ออีกสักก่อนจักคราวหนึ่ง
บ่ได้ใส่แล้ว
โอ้ย บ่ได้เลยกินตรงนี้ เขาเจ้าซักเสื้อผ้าให้ กลับไปนี่มันแพงนี่ล่ะสิน้ำมัน
ก็วันที่ 13 นี่ก็หยุดอยู่
13 บ่รอด แต่ปานนี้ยังบ่รอดอยู่
เอ้า มื้ออื่นก็หยุดมันบ่
เออ มื้ออื่น
มื้ออื่นนี่แล้วผมสิซัก ซักเองเลย
มื้ออื่นหยุด
เออ เพราะว่าเขาบ่ได้เข้าบ้านแพงเด้ เขาไปงานเลยเด้
อันวิธีซักนี่เขาเจ้าซัก
ซันไลต์
ซันไลต์บ่
แม่น ซันไลต์ใส่
แม่ อันยาอับกิมมันน่ะ
เดี๋ยวไปใช้น้ำ น้ำว่าขนมเลยนะ
เอามาสิจักแน่จักหน่อยเด้อ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ อะไรเนี่ย
มานั่งเหงาแท้
อันนี้ เอา ทำไมได้มาถ่ายล่ะ
ก็ คือหัว ก็ถ่ายไง ก็อยากถ่าย เป็นฟีลอยากถ่าย
วันนี้เต็นท์หอมไหม
ก็หอมอับ
แต่แล้วเต็นท์นั้นล่ะ
อันนี้เต็นท์ใคร
แล้วเต็นท์เพาะเห็ดล่ะ
อันนี้เต็นท์ใครเนี่ย
เต็นท์แพท แพท เต็นท์แพท
เต็นท์ชูแคทเหรอ ป๊าด โอ้ย อัน ให้
จังเฮ็ดจังซี่มัน
ให้เย็บนำแหน่มาลัยนั่น ให้เย็บนำแหน่มาลัย
สวัสดีค่ะ เอ้าช่องผู้ใด
ช่องพี่เปา
อ๋อ บ่แม่นช่องพี่จัง
กินข้าวไปได้หยังกิน
กินแล้วค่ะ ไป หาเลาะตลาดมา
มันหนาวเนาะช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้มันหนาวก็เลยได้ใส่เสื้อแขนยาวแขนหยังเนาะ
หนาวแอร์
อีชูแคทมันไปไสชูแคท
แอร์หนาวหนาว ว่าไปหาห้องน้ำบ่ได้ค่ะ
อีนี่ปวดอีนี่ขี้อยู่เบิดมื้อเดะแต่มันขี้ดี
นั่ง แม่น เจ้ามาบัดขี่อยู่ว่าย่างหาห้องน้ำบ่
<coughs> อืม หาแต่ห้องน้ำ ตั้งแต่ตื่นขึ้น
พี่แจงกินข้าวไหมคะ
กินแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาสอดส่องตามเต็นท์ต่างๆนะครับว่า ผู้ใด ยูทูบเบอร์สาว <laughs> วันนี้เล่นอยู่บิ๊กซีเพชรเกษมนะครับ วันนี้นะคะเล่นอยู่บิ๊กซี สวัสดีค่ะวันนี้รับบทเป็นนางยูทูบเบอร์เด้อ
เลิศมันต้องอย่างนี้สิคุณพี่
<laughs>
ล่าสุดไปซื้อกระดาษทิชชู่
เป็นหยังวันนี้
เพิ่นบ่เอาเงินนั้นโอนเพิ่นเอาแต่เงินสด
โอ้
80 บาท เลยมาหาเงินสดที่ซื้อออกไป
บ่ได้ถ่ายอั่นหันไปพอดีมันย่างผ่านมาซื่อๆ กำลังแต่งหน้านะคะทุกคน <coughs> อันนี้พี่ก็นี่พี่แบงค์กับน้องน็อตนานอต
อะไรอ่ะ
ให้ถ่ายหน่อย
บ่มีฉายาเดะ
เป็นหยัง
เมื่อกี้นี่เขามาถามหาฉายา
ว่า
บ่รู้นักข่าว
ใช้ยาหยัง
เขาบอกว่าฝั่งนู้นมีฉายาทุกคนฝั่งนี้ก็เลยบ่มี
โอ๊ย
ฝั่งนี้มีแต่ตำนานก็เลยว่า
เออ
กินแล้วบ่เข้า
กินแล้ว
ยูทูบเบอร์ใหญ่
นี่ไงรับบทวันนี้รับบทเป็นนางยูทูบเบอร์นะ
แล้วเหรอ
ใช่
ปวดขาไหม
เป็นหยัง
เป็นเพลงสะบัดละเตแห้งปวด
นั่นล่ะมันเตะสูงหลาย
อุ้ย
อุ๊ยน้องต่อ
คนที่ น้องต่อคนที่ไม่มีคอเอา
น้องต่อคนที่ไม่มีคอ
เอา
เออ
เจ้าของแห้งอันนี้ไหม ต่อเจ้าของแห้งอันนี้ไหมต่อเจ้าของแห้งเทศท่านี่เอามาจะใส่นี่
หยุดหยุด หยุดเถิด ไม่รู้จัก พี่มอสสวัสดีค่ะ
นี่มือแรกอุปกรณ์การแสดงมา เนี่ย
เป็นได
บอกเขาจะเอามาถึง
เตรียมฟาดได้บ่ผู้ใดเต้นบ่ดีบ่
บอฝาดเจ้าของนี่ล่ะขามันปวด
<laughs>
ปวดปวดบอปวดบอปวดตรงนี้อ่ะ เขาเรียกไม่รู้แต่อีกคนหาย บอตรงไป
ปริญญาโม
บ่ได้ยิน
อ้าวน้องไบ เอาไปทำอะไรมานี่ทำไมจมูกดำจังเลย
เอ้า มันยังไม่เสร็จ
ไปดมอะไรมา
แล้วก็ไลฟ์เผื่อเต้ยลาไง
อ๋อ โอเค
อืม
หมา
ได้
เมื่อกี้นี่ก็คือม้านะฮะม้าประจำวง
วงเรามีสัตว์กี่ชนิดคะ
มีสายพันธุ์นั่นมีหมาสองตัวอยู่นี่แต่หมาไม่อยู่
อ๋อ อันนี้เป็นล็อกหมา
ล็อกหมาสองตัว
แล้วตรงนู้นก็เป็น
ตอนนั้นจะเป็นไดโนเสาร์
<laughs>
โอ้ยเป็นหมู ตรงนั้นเป็นหมู
เป็นหมูกับหมาใช่ไหม
หมูกับหมาอยู่ตรงข้ามกัน
โอเค อันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังอ๋อเพิ่นน่าจะถ่าย ถ่ายอะไรสักอย่าง เพิ่นน่าจะถ่ายวิดีโอถ่ายบ่แม่นวิดีโอเขาเอิ้นว่าถ่ายคลิปถ่ายหยัง นะคะ พี่หนึ่งสวัสดีค่ะ ยังอ้อมกันมาดิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หา เตรียมแล้วเตรียมไปแล้ว <laughs> ขออนุญาตนะคะ
เตรียมพับจ้ะ เตรียมพับจ้ะ โน มันเบส
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
เขารับสมัครแฟนเฟิร์นอะไรน่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ฮะ เอาวันนี้รับบทเป็นยังยูทูบเบอร์ได้นี่
เป็นยูทูบเบอร์เนาะพี่จัง
โอเคโอเคโอเค
อันนี้เต้นอาจูกับอาขวัญ
กินเป็นยังไงครับเข้ามา
กลิ่นก็ใช้ได้อยู่หมายถึงว่ามัน
ก็เปรี้ยว
ก็ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่เท่ากับเต็นท์บักกด เอากระแมน
อ๋อ
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ ว่าฉันกุยมาโดยตลอด
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่จังต้องเจอตอนที่พวกผมกำลังไดชุดอยู่
<laughs> เอออันนี้ก็เป็นเหมือนกัน
เป็นเค็มๆนัวๆยังไงไม่รู้
ตอนใดชุด
บาวาตาไผเป็นเบิร์ดทุกคนแมน
เหรอ
ไปถอยพัดลมมาใหม่อ้าวนี่ดีพัดลม
บ่นี่เห็นบ่ใบ
อ๋อ
ซื้อมาใหม่แต่ว่าเอาแต่ใบพัด
อ๋อซื้อ อ๋อซื้อแต่ใบพัดใช่ไหม
ไม่ซื้อเครื่อง
ใบมันหน่อยกว่าอันนั้นบอ
เพราะมันหาซื้อใบพัดนั่นบ่ได้แม่เพิ่นก็เลยเอานี่ก่อนเพราะเครื่องมันแรง
เล็ก เพราะว่าเครื่องมันแรง
อ๋อ
เดี๋ยวไปหาซื้ออันใหม่
เบาเลยสิ
มาเยี่ยมชมเหรอ
อยู่สองคนก็เหมือนมันก็แอบเยอะอยู่นะ ของน่ะเนาะ
<laughs> ไม่ผมพวกผมเต้นด้วยไง
มันหลายไหมพี่
เดี๋ยวมันสิอัพหย่อนสุดหย่อนนี่ล่ะ มาเยี่ยมชมก็ได้นะเต็นท์ดำด้วยพี่น้องเต็นท์ดำ
อันนั้นเดเต้นอันพี่เปียวเดก็เพื่อนรักเดไปแล้วไป
อ่ะ ไปแล้ว
ไปแล้ววะ
ก็บ่กุยปานใดบ่กุยซ้ำเต็มบักกด <laughs>
ไปหาซื้อแล้วกิน
เอาของมันครับ
ไปแต่งหน้าค่ะ
ครับ
ขนของมาให้ในเบิร์ดได้นี่ครับเต้น
เอาเตี๋ย ปลาบ้านเบิร์ดอยู่ตีนี่
ว่าพี่
นั่งมองได้ปะนี่นั่งเทิงล่างเตี๋ย
เหลืออีกคนละสองกระเป๋า
พูนพูน ลังสินีอันนี้เต็นท์ใครคะ สวัสดีค่ะอันนี้เต็นท์พี่ฮอดดี้นะคะทุกคน อันนี้เต็นท์ พระเอกวัดโอ้บอแมนเอกอภิวัตร อันนี้ เต็นท์ไม่ดู แล้วก็ข้างหลัง พี่ออนสวัสดีค่ะ กับพี่แซมนะคะ กินแล้วค่ะเอาเลยค่ะบักงอบักงอนางคุณเด้อพี่น้องอุ๊ยอุ๊ยกินข้าวไปแต่งหน้าแล้วบ่เนี่ยผู้ชายเนาะผู้ชายมันแต่งบ่ยากปานใดเอาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะบ่แม่นค่ะ กินอิ่มแล้วค่ะถ้าบ่อิ่มก็สิกินนำอยู่ค่ะ วันนี้รับบทเป็นนางยูทูบเบอร์ด้วยเนี่ยมาหาถ่ายคลิปด้วยเนี่ย ของพี่ปาแมน <laughs> พูนอยู่พูนแต่งหน้าอยู่มื้อนี้อะไรนะคะ เท่าเดิม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มพู้นล่ะลำเรื่องก่อนหนึ่งฉากนะคะอ๋อ <coughs> อ้าวนี่ไง
ได้ใหม่แล้ว
มันเป็นหยังน้ออันนี้เต็นท์ใหญ่เด้อพี่น้องนี่ก็คือเต็นท์ใหญ่ เต็นท์ใหญ่เต็นท์รวมสวัสดีครับ วันนี้เล่นอยู่บิ๊กซีเพชรเกษมพื้นที่ดีมากดูลานจอดรถแบบ ฝนไม่ตกเลิศดี อ๋อวันนี้อยู่ข้างพี่วัด อยู่ข้างพี่วัดนี่ค่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะบ๊ายบาย